ดวงชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการงาน ช่วงนี้การเจรจาต่อรอง การสื่อสารเรื่องงานหรือธุรกิจจะราบรื่น มีโอกาสสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ และนำมาซึ่งรายได้ที่น่าพึงพอใจ ใครที่กำลังหาข้อตกลงหรือทำโปรเจกต์ใหญ่ คุณจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานด้านการเงิน รายได้มีโอกาสเข้ามามากขึ้นจากความสำเร็จของงาน แต่ต้องระวังการใช้จ่ายเกินตัว ควรแบ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินเก็บเพื่อความมั่นคงในอนาคต การเดินทางและการเปลี่ยนแปลง สัปดาห์นี้มีเกณฑ์เดินทางไกล หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต อาจเป็นเรื่องงานหรือที่อยู่อาศัย แม้ว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ยังไม่สำเร็จ แต่บางสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังกลับกลายเป็นเรื่องดี ด้านอารมณ์และความรู้สึกคุณอาจรู้สึกอ่อนไหวง่ายในช่วงนี้ การรับฟัง ร่างสังหรณ์หรือสัญชาตญาณจากภายในจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น อย่าเพิ่งเพิกเฉยต่อความรู้สึกในใจ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณบอกเหตุสำคัญ คุณจะมีโอกาสได้รับมอบหมายให้เจรจาเรื่องสำคัญ และแม้จะเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ผลลัพธ์กลับเป็นไปในทางบวก มีเพื่อนหรือคนใกล้ชิดเสนอโปรเจกต์ใหม่ที่คุณไม่ได้คาดคิดแต่กลับกลายเป็นโอกาสดีที่ควรรับไว้ คำแนะนำให้ใช้เวลาไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ๆ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดจากอารมณ์แปรปรวน พยายามควบคุมอารมณ์และมองหาความสงบในตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอและหมั่นฟังเสียงจากใจตัวเองเพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตในสัปดาห์นี้ สีมงคลคือสีแดงและสีทอง เลขนำโชค เลขเจ็ด เก้า หนึ่ง แปด ขอให้ทุกท่านที่เกิดวันอาทิตย์โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกด้าน จาก Nine Payakon by kru A ปัทมพรค่ะ ดวงชะตาผู้เกิดวันจันทร์ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงด้านการงาน มีความพร้อมและชำนาญในการทำงาน ช่วงนี้เป็นโอกาสดีที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือสร้างผลงานสำคัญที่ได้รับการยอมรับจากทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ บารมีและอำนาจของคุณจะช่วยเปิดทางให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ ด้านการเงิน การเงินโดดเด่น มีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง ทั้งจากงานหลักและรายได้เสริม หากกำลังมองหาการลงทุนหรือขยายธุรกิจ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ดวงความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือการเข้าสังคม เขาหรือเธออาจเป็นคนที่มีความมั่นคงและจริงจัง คนที่มีคู่หรือครอบครัวแล้ว ระวังปัญหาที่เกิดจากอารมณ์และการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน การพูดคุยด้วยความใจเย็นและเปิดใจจะช่วยแก้ไขความขัดแย้ง คำแนะนำด้านการงานใช้จุดแข็งและความชำนาญของคุณให้เต็มที่ แต่อย่าลืมวางแผนและปรึกษาคนที่มีประสบการณ์เพื่อความมั่นใจ ด้านการเงิน วางแผนจัดการรายได้ให้ดี อย่าปล่อยให้เงินไหลออกไปโดยไม่มีเป้าหมาย ด้านความรัก ควรพูดจาด้วยใจเย็นและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ใช้ความอดทนและความเข้าใจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ จงมุ่งมั่นและอดทนกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ความสำเร็จจะมาหาคุณในไม่ช้า สีมงคลได้แก่สีฟ้าและสีน้ำเงิน เลขนำโชคคือเลข สอง แปด สิบหก ขอให้ผู้เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุขในทุกด้านค่ะ ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการงาน ในสัปดาห์นี้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ไอเดียใหม่ๆจะช่วยส่งเสริมให้การงานหรือธุรกิจมั่นคงขึ้น มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับการงาน เช่น การเลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์สำคัญที่ได้รับการยอมรับ หรือข้อเสนอใหม่ๆที่น่าสนใจ งานในช่วงนี้อาจหนักหน่วง แต่ผลตอบแทนก็จะคุ้มค่ากับความพยายาม ถ้าคุณกำลังเจรจาธุรกิจใหม่หรือวางแผนโปรเจกต์ใหญ่ ลองเพิ่มมุมมองที่แปลกใหม่และไม่ซ้ำใครเข้าไป จะช่วยเพิ่มโอกาสให้สำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ด้านการเงินมีแนวโน้มเกิดความขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน เรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์หรือหนี้สิน ขอให้ตั้งสติรอบคอบและพยายามแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล ความรักในช่วงนี้อาจต้องใช้ความอดทนและความเข้มแข็งเป็นพิเศษสำหรับคนโสดระวังการผิดหวังจากคนที่คาดหวังไว้มากเกินไป แต่จะมีคนใกล้ตัวมาคอยปลอบใจทำให้คุณมีกำลังใจดีขึ้นสำหรับคนมีคู่ควรหมั่นเติมความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจและการสื่อสาร ข้อแนะนำอย่าปล่อยให้ความรู้สึกชั่ววูบทำลายความสัมพันธ์ ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาและปรึกษาคู่ของคุณเสมอ เรื่องของครอบครัวและสุขภาพใจ ครอบครัวคือที่พักพิงทางใจที่ดีที่สุดในช่วงนี้ แม้ว่าจะมีเรื่องให้กังวลอยู่บ้าง แต่การพูดคุยหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัว จะช่วยให้คุณผ่อนคลายและมีพลังใจที่จะลุยต่อไป คำแนะนำสำหรับสัปดาห์นี้ ให้ทุ่มเทกับการงาน ความพยายามของคุณจะนำพาความสำเร็จมาให้ อย่าลังเลที่จะทุ่มสุดตัว จัดการการเงินให้รอบคอบ หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยง หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ดูแลสุขภาพใจ หากเจอเรื่องไม่สมหวัง พักใจกับครอบครัว หรือคนที่คุณไว้ใจ สีนำโชคได้แก่สีแดงและสีขาว จะช่วยเสริมความมั่นใจและโชคลาภในด้านการงานและการเงิน ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรจงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และจำไว้ว่าความสำเร็จมักรออยู่ที่ปลายทางของความพยายาม ผู้ที่เกิดวันพุธ ดวงประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการงานช่วงนี้ความยุติธรรมและการตรงไปตรงมาของคุณจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยในการก้าวข้ามความยากลำบากในการทำงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่นในลักษณะทีมเวิร์กจะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าลุยเดี่ยว แต่อย่าลืมวางแผนและแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงความสับสน ความสัมพันธ์และอารมณ์ระหว่างความขัดแย้งโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า เช่น หัวหน้างานหรือผู้ปกครอง คำพูดและอารมณ์ของคุณในช่วงนี้อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงได้ ขอให้มีสติและคิดก่อนพูดเสมอ ด้านการเงินและโชคลาภในช่วงนี้จะมาจากความกล้าเสี่ยงและการตัดสินใจที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าหรือข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง เพราะอาจนำมาซึ่งการสูญเสีย การเดินทางและเป้าหมายมีเกณฑ์การเดินทางเพื่อความสำเร็จ เช่นการเดินทางเพื่อเจรจาธุรกิจ หรือพบปะผู้คนสำคัญ แต่ทุกอย่างจะต้องอาศัยความอดทนและความพยายาม อย่าท้อถอย แม้ว่าจะเจออุปสรรคระหว่างทาง ข้อแนะนำสำหรับสัปดาห์นี้ การทำงานเป็นทีม การร่วมมือกับผู้อื่นจะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น การควบคุมอารมณ์ คิดก่อนพูด และระมัดระวังการแสดงออกในสถานการณ์ตึงเครียด กล้าแต่รอบคอบ ความเสี่ยงที่คิดอย่างดีแล้วจะนำโชคลาภมาให้ สีนำโชคคือสีฟ้าและสีเทา จะเสริมดวงด้านการเจรจา การเดินทาง และความสงบในอารมณ์ ความยุติธรรมและความรอบคอบจะพาคุณผ่านทุกสถานการณ์ จงมีสติและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง วันพฤหัสดวงในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในสัปดาห์นี้ความพร้อมลุยและความเข้มแข็งของคุณ จะเป็นกุญแจสำคัญที่พาคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นคง การมุ่งมั่นตั้งใจทำงานจะนำความสำเร็จมาให้ แต่ควรระมัดระวังการทำผิดกฎระเบียบ หรือการกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับการปิดบังหรือหลีกเลี่ยงความโปร่งใส อาจส่งผลเสียและก่อให้เกิดปัญหากับคนรอบข้าง โดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัว การเงินในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว หรือผู้ใหญ่ที่เห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณ แต่การบริหารจัดการต้องทำอย่างมีเมตตาและรอบคอบ ความช่วยเหลือผู้อื่นในช่วงนี้จะส่งผลดีต่อคุณ ให้คุณรอดพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัว อาจมีความตึงเครียดบ้าง หากคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือปิดบังอะไรบางอย่าง จึงควรเปิดใจและพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา การขอโทษและแก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจ จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ข้อแนะนำในสัปดาห์นี้ มีความซื่อสัตย์และโปร่งใส หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่ส่งผลเสียในระยะยาว การขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษา หรือความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้มีเมตตาต่อผู้อื่น การให้และแบ่งปันความช่วยเหลือ จะช่วยให้คุณได้รับพลังบวกกลับมา สีนำโชคคือสีเหลืองและสีเขียวอ่อน จะเสริมดวงด้านความสำเร็จและความสัมพันธ์ ความเข้มแข็งและความเมตตาจะนำพาคุณก้าวข้ามทุกอุปสรรค จงซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังลางสังหรณ์ของตัวเอง ในการแก้ไขปัญหา แม้ว่าจะดูเหมือนเจออุปสรรคใหญ่โต แต่ความเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็งของคุณจะช่วยให้ก้าวผ่านไปได้ สิ่งสำคัญคือการใช้สติในการตัดสินใจ และไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือความเครียดครอบงำสุขภาพ อย่าปล่อยให้ตัวเองคิดมากจนเกินไป เพราะอาจส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ การพักผ่อนให้เพียงพอและจัดสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว จะช่วยให้คุณมีพลังเผชิญกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ข่าวดีและความสุข มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องงานหรือครอบครัว สิ่งที่คุณรอคอย อาจยังมาไม่ถึง แต่การมองโลกในแง่บวกจะช่วยให้คุณพบความสุขสิ่งเล็กๆรอบตัว คำแนะนำสำหรับสัปดาห์นี้ เชื่อในลางสังหรณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากไม่มั่นใจลองทำบุญหรือสวดมนต์เพื่อเสริมพลังใจ พักผ่อนและดูแลตัวเอง สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกสถานการณ์ มองโลกในแง่บวก การเปลี่ยนมุมมองจะช่วยให้คุณค้นพบทางที่สดใสกว่า สีนำโชคได้แก่สีม่วงและสีทอง จะช่วยเสริมดวงด้านความมั่นคงและความสำเร็จจงเชื่อมั่นในพลังที่อยู่ภายในตัวคุณ ความเข้มแข็งและการมองโลกในแง่ดี จะพาคุณก้าวข้ามทุกปัญหาได้เสมอ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ดวงรายสัปดาห์ ระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการงานในสัปดาห์นี้ คุณต้องระวังการถูกเอาเปรียบ โดยเฉพาะจากคนที่ดูเหมือนจะช่วยเหลือ แต่กลับมีเจตนาแอบแฝง ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ควรใช้สัญชาตญาณของตัวเอง และไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าปล่อยให้ความกดดันจากคนรอบข้างทำให้ไขว้เขว การเงิน การมีสติและการใช้ปัญญาในการวางแผนการเงิน จะช่วยให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาในระยะยาว การประหยัดและออมเงิน เป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวต้องอาศัยความอดทนและความจริงใจ หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือความรุนแรงในการแก้ปัญหา ความเข้าใจและการพูดคุยอย่างเปิดใจจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น โชคลาภ สิ่งที่คุณหวังอาจยังไม่สำเร็จในตอนนี้ แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังอาจกลับกลายมาเป็นโอกาสที่ดี ทำให้คุณประหลาดใจ ใจที่กล้าหาญและพร้อมสู้จะนำพาคุณผ่านทุกสถานการณ์ ข้อแนะนำระวังคนไม่จริงใจ อย่าให้ความไว้ใจกับใครง่ายๆ บริหารการเงินอย่างรอบคอบ ออมเงินไว้สำหรับความจำเป็นในอนาคต อดทนและจริงใจในความสัมพันธ์ การใช้อารมณ์แก้ปัญหาจะทำให้สถานการณ์แย่ลง สีนำโชคคือสีชมพูและสีเขียว จะเสริมพลังด้านความสัมพันธ์และการตัดสินใจ ความกล้าหาญและการใช้ปัญญาจะพาคุณก้าวผ่านทุกความท้าทายในชีวิต เชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง